กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นขันหมาก ขันหมากเป็นการจัดขบวนเพื่อไปทำการสู่ขอแต่งงานตามประเพณี ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณฝันว่าได้เห็นกองขันหมาก คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า ตัวของคุณเองกำลังจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยชักนำ นำพา ให้คุณนั้นได้ผ่านพบ ได้รู้จักกับเพศตรงข้าม การฝันเห็นขันหมากจึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นขันหมาก ได้แก่ สองเก้าห้า ห้าเก้าสอง